ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่จังหวัด โคราชครับ จะมาดูรถนะครับ นี่ฮะ แสงทองอู่แสงทอง เขาจะออกวะเนี่ย ไป ครับอู่เริ่มเทิมเลยครับอู่นี้ไม่เคยมาสักทีเลย เดี๋ยวไปดูครับว่าเป็น รถคันไหนนะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะออกวะเนี่ย ถอยคันนั้นนะฮะ นิดนึง ชึบ ชึบเนี่ยฮะ น่าจะเป็นรถคันนี้แน่นอนเลย เขาแปลงหน้าแล้วนี่โอ้ตาไฟคือของเขาตัดเลยพี่นี่ตอนนี้ ไป
ดูรถนี่ครับ
ดูกันครับ คันนี้อ่ะ
อันเนี้ย เนี่ย
งานป.2 น่าจะเป็นคันนี้ครับ แม่นป่ะพี่
ต้องหาใครนะ
โบแม่นเจ้าของเลยเจ้าของอู่เลยที่โทรหา
เออก็ต้องหาเจ้าของอู่
โบแม่นหรอกมั้ง มาเดี๋ยวไปถาม เจ้าของอู่ก่อน ว่าคันนี้ไหมว่าคันนี้เขาทำใกล้จะเสร็จแล้วนะเนี่ย เจอแล้วครับรถ <laughs> ตอนส่งรูปมามันคนละเรื่องเลย
ครับ
ผมยังมีสีส้มสีอะไรอยู่ รถ10 เมตรเลยเนาะ
สอง
12อ่ะเนี่ย โอ้โห จะซื้อยังไงเนี่ย ไอ้สอนเจ้าโทรศัพท์เจ้าถ่ายรูปไปให้พี่ให้เบิ่งนะ เป็นหยัง ไปหมดแล้วครับจะซื้อยังไงนี่ อันนี้มีเขาเสียค่าใช้จ่ายค่ายกค่าอะไรเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โหมีหมาเฝ้าด้วย
หมา บ้านปลา บ้านปลา สองตัวจะล่าม
มีคนดูแลด้วย โอ้จ้างหมามาเฝ้า
มันจะมีแต่ที่ว่าแกไปให้อู่เขาซ่อมนั่นแหละอันนี้แกยังไม่ได้เคลียร์เขา
เหรอ
ไม่เป็นไรถ้าพี่จะ
ซ่อม ตัวไหนฮะ
ก็นี่ตอนนี้เขาดึงเขาดันนี่ไง
อ๋อที่ตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ยมุดเลยข้างใน
เออเพราะว่าสีเขาขูดสีอะไรนะ
นั่นดิแล้วก็ซ่อมข้างบนดันหลังหลังคาไง
อ๋อยังจะซ่อมอยู่เหรอครับเนี่ย
อันนี้ ตอนนั้นเขาจะซ่อม
อ๋อ
อันนี้ก็เปลี่ยนใจว่า ไม่ซ่อม
อืม
นี่ผมก็เพิ่งรู้ว่า
กี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้3แล้วมั้ง
3 ปีแล้วจอนี้เบิ่งกันนะเฮียเครื่องเอ็นไอสอนเครื่องมันน้ำเข้าปะ
ครับ
พวกน้ำพวกอย่างมันเข้า หัวน้ำมันยังปะ เปิดเครื่องมั้งนะ
FC
ครับ
ดูบ่อย
นี่ก็จะไป ปากเกร็ด คันหนึ่งแล้วก็จะเลยจะทิ้งหัวหน้าไว้ปากเกร็ดแล้วก็ขับกลับแล้วก็จะไปพิษโลกต่อ พิษโลก3
อ๋อ
คันเป็นรถ10พิษโลก
น้ำบ่เขาดอก
เปิดได้ป่ะเนี่ย
บ่ ไม่บีเนาะ ดอกน้ำมันก็ ดี
มันคว่ำใช่ไหมเฉยๆใช่ไหมท้องอ่างไม่แตกเนาะ
ครับ
น้ำบ่เขาดอก
โอ้
ฮะ อ๋อนั่นแหละ
PE ท่ออ้อมครับ คันนี้ผมผ่านเข้ามาบ่อยอยู่นะนี่
ไหนครับ
คันนี้แหละผมเข้ามาบ่อยอยู่นะ
ทางเนี้ยเหรอ
ครับผมไม่รู้ไปอะไรบ่อยอยู่นะเส้นนี้
ระวังระวัง ไป
ไปเปิดไหมเฮียเอ้ยสอน เปิดบนเครื่องไหม เปิดบนเครื่องมันมีแตกวะ โอ้โห
ระวังหมา
โอ้โหลูก แต่นี้ไม่ต้องสตาร์ทเลย รู้เลย เครื่องน่าจะไม่เป็นไรนะครับ
เครื่องตอนดูทีแรกมันไม่เป็นไรนะตอนที่มา
มันโคตรแค่ช่วงตัวนี้ครับ
มันโดนกลาง ตัวหัว
สลักแหนบแตก ผมกลัวเหมือนไปซื้อรถที่นครสวรรค์ รถมัน ลงข้างทางแล้ว
ห่างไปหมด
มันเอาคานหน้าไปเลยอ่ะ ทีนี้ ท้องอ่างมันโดน ทีนี้น้ำมันเครื่องมันออก เรา แต่ท้องอ่างนะยังไม่รั่วหรอกแต่กองตัวนี้แตก 6D14 พอมาก็มองไม่เห็นหรอกว่ามันแตก พอมารื้อแล้วมันแตก แตกแล้วสตาร์ทไม่ติดก็เลยเปิดท้องอ่างอูฉาบละลายพังหมดเลย เพราะว่ามันตอนเขาอันนั้นเขายังไม่
นี่ถ้าลองติดเครื่องได้ไหม
บิด ปล่อยดับเอง
โอ้เรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่
อู้ไม่สตาร์ทหรอกครับสภาพนี้ เดี๋ยวคุยกับเจ้าของเขาเลยเนี่ยแบบเนี้ย มันต้องใช้รถยกอ่ะได้จ้างรถยกอ่ะ
ใช่
ลากคงไม่ได้
โอ้ฝรั่ง
<laughs> ห้อยหน้าใส่ก็ไม่ได้
เขายกจากบุรีรัมย์มาส่งตอนแรกจะทำแล้วไปทิ้งบุรีรัมย์
เนาะ โอ้โห นี่ฮะ ยังจะปั้นนะ
ทิ้งไว้เจอโควิดปุ๊บเขาก็เลยเลิกทำเขาก็เลย
ซื้อยังไง
ลากกลับมาคืนเพราะอู่เขาก็ไม่มีพื้นที่เขาก็เลยมาฝาก
นี่ฮะ
แล้วแกก็ว่าจะ
อันนี้ก็ซากรถบัสหมดแล้วครับเนี่ยพวกนี้
ครับ
อันนี้มีเจ้าของหมดเลยหรือว่าของเฮียเลย พวกนี้
นี่นะเอานู่นไหมล่ะ
ไอ้คันเนี้ย
เบนซ์นะครับเบนซ์
อ๋อเนี่ยโอ้เบน
ครับ แต่ส่วนมากพี่ไม่ได้หาไม่ค่อยเบนซ์ไม่ค่อยหาใช่ไหม
ครับ ส่วนมากจะเอาญี่ปุ่นอย่างเดียวเลย
ญี่ปุ่นอย่างเดียว
เบนซ์เกาหลีพวกนี้
ครับ
ไม่ค่อยได้เล่น
อันนี้เบนซ์
อืม เบนซ์
อันนี้ไม่มีเครื่องอันนี้ของเจ้าของเขา
อ๋อ
เจอโควิดครับพิษโควิด จอดเป็นแถบ ตอนแรกแกก็ว่าจะซ่อมนั่นแหละ
คันนี้
ครับตัวเจ้าของเขาน่ะ
สายนี้ผมไปเอา2 คันแล้วยังถอนไม่ได้เลย2 คัน
เห็ น ที่ลงเฟซอยู่อะ
ถอนไม่ได้เลย
รถญาติเขามั้ง
ครับ
ญาติกันนั่นแหละเห็นเบอร์รถอยู่
2 ปี
ยังถอนไม่ได้เหรอ
เฮ้ย ครับยังถอนไม่ได้เลยแต่ดีกักเงินคันละ40,000ไว้ ผมว่าอยู่ป้าย10ชอบมีปัญหา ไม่เหมือน130
ครับรถสายถอนยาก
ครับ
คันนี้ถอนยังไม่รู้นะ
คันนี้เขาว่าเขารู้จักกันเขาว่าเขากำลังยื่นเรื่องไปอยู่เขาบอก
อ๋อ
เขาว่าเขาเดินกำลังเดินเรื่องถอนนะเขาว่า
ครับ
เรื่องที่ถอนได้ไหม
ถอนไม่ได้เราก็
อันนี้คนเป็นไรไหมครับเนี่ย
ไม่เป็นไรรถมันล้มลงเฉยๆไอ้ที่มันเสียเยอะนี่คือ รถไปอุ้มขึ้น
อ๋อ
ไปกอดไง
กอดขึ้น
ครับกอดมันเลยยุบตรงหลังคา แต่ไม่มีคนเป็นไร
ขนาดคันที่ผมไปเอาที่อยุธยา ยังไม่ช้ำขนาดนี้เลยนะเขายังไม่ทำเลย เขาบอกว่าโอ้ทำไปก็หมดเงินอีก ยิ่งงานยิ่งไม่มีอยู่
ครับก็นี่แหละผลของโควิดก็เลย
โอ้ เบนซ์อะไรครับเนี่ยใหญ่จังเลยเนี่ย
ส่งรูปไปแล้วเรา
วะ
ส่งรูปไปตัวแกแล้ว
ใส่ได้ไป ปากเกร็ดเนี่ยเลยมาดูไว้ก่อนแล้วก็คุยกับเขา
ได้ครับ
ไม่รู้เขาจะเอาเท่าไหร่เนี่ย เขาติดต่อไปหาไงเมื่อคืน
ครับ
ก็เลยว่าผ่านมาพอดี ก็ดูเครื่องก็ประมาณนี้ <laughs> รถไม่ต้องดูอะไรมากตัดเศษเหล็ก
นี่ตัดมาเลย
ถ้าอ้อม
อ๋อ
ไปเดี๋ยวไปอู่ป่ะ เดี๋ยว ป๋าทำทุกอย่างเลยเหรอ
ผมทำตัวถังทำเบาะหุ้มภายในครับ
อ๋อช่วง
เรียกช่างดีกว่า
อ๋อช่วงล่างไม่ได้ทำ
ช่วงล่างก็นี่ครับทำ
ก็ทำที่อู่
ครับผมเครื่อง
โอ้ กัน ว่าเคยมาอยู่นะ
อาจ
ผมว่าผมเคยมาแล้วผมเห็นอยู่นะเนี่ยแต่ผมไม่ถาม
ผมว่าเส้นนี้ถ้าไม่ได้มาคนไม่รู้ผ่านมาไม่ได้เข้ามาหรอก
อืม
แต่ถ้าพี่จะผ่านอยู่ปั๊มเอสโซ
ครับ งานเยอะไหมครับช่วงนี้
ก็ พอได้เรื่อยๆ
อืม
ผลของโควิดเป็นเหมือนกันหมดลูกโซ่
ครับ มีแต่คนโทรขายคนซื้อไม่มีเลยของผม
ครับเจ้าของ คนไม่เดินทางเนาะ
ครับหมด
รถก็ไม่ได้วิ่งจอดอยู่เป็นส่วนมาก พวกพอมีงบหน่อยก็มาซ่อมแซมก่อน
นี่ผมจะไปเอาเนี่ยรถวิ่งโรงงานเป็นไอ้ทรง นางพญาเขาโอ้รถสวยมากเลยแต่เขาไม่ให้วิ่งเขาว่
อ๋อ เอ้า
ามันทรงมันเตี้ย
รุ่นเก่า
รุ่น
ครับนางพญามันขั้นคืบ
เออ ใช่มันไม่สูงเขาไม่วิ่ง แกก็เลย
ถ้าโรงงานใหญ่ๆเขาต้องรถสวยๆสูง
ทิ้งเลยครับว่า เห็นหลายเจ้าอยู่แถวสมุทรปราการมาเอาหลายคันเลย
ๆที่พี่ไปเอาเหรอ
ครับ เนี่ย ใครจะมาทำเบาะนะครับมาได้ครับอู่แสงทอง เนี่ยอยู่ซอยอะไรครับนี่เขาเรียก
อ่าซอย เดี๋ยวซอยพัฒนา
ซอยพัฒนา
บ้านกูด
บ้านกูดบ่
ครับบ้านกูด
โอ
จอหอ้
ขาเข้าโคราชนะครับก่อนถึงปั๊มเอสโซ เลี้ยวเข้ามาเลย
บ้านกูดจอหอ
ข้างในเยอะ ของ
นี่อันนี้ก็ของเจริญผล
อ๋อคันเนี้ย
อ่า
แกชอบทรงเตี้ยเนาะ
ครับ
เยอะ
จะซื้อทิ้งไว้ทำก็พิษโควิดเหมือนกัน
อืม
แล้วข้างในนู่นก็แปดล้อแกก็มาทิ้งไว้ทำสี
ครับ ทำสีช่วงล่างก็มีหมด
ครับ ครับผม
เนี่ย
ผมว่าจะว่างๆจะไปขับรถไปดูชุดพิซี่พี่อยู่
อูเบาะ
เห็นลงกองกองไว้อยู่ดูในเฟซ
โอ้ ไม่ค่อยมีนะ
ไม่มีอ่ะ
ครับ หมดแล้วนะตอนนี้เครื่องผมยังไม่มีเลยตอนนี้
เหรอ
เครื่องสีหกสูบเล็กไม่มีเลยมีแต่เครื่อง EP PO9 นิสสันไปงั้น
เห็นลงนั่นนะครับผม
พวกเครื่องเล็กไม่มีเลย
ครับ
โอ้ ใหญ่ๆ นึกว่าคันนี้
เดินเดินชมก็ได้พี่
นึกว่าคันนี้ <laughs> ที่แรก
ท่านไหน
นึกว่าคันนี้ผมว่าโอ้เขามาทำร้านเบาะวะท่านโอ้น่าจะมาทำเบาะทำอะไรละมั้งวะเห็นรูปแล้วยังมันก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ครับ
เห็นอันนี้โอ้หมดเยอะเลย
ตอนนี้มีแต่สภาพเป็นซากครับแต่ว่า
อ๋อ
เครื่องอะไรเนาะเป็นเครื่องท้ายอีกคันหนึ่งเขาก็บอกจะบอกขายแต่ ยังไม่ลงตัวก็ทำไปครึ่งหนึ่งแล้วไง
โอ้นั่นแหละมันกวนไปหมดค่าช่างอ่ะแต่มันจะไม่นะ
ทางอู่ก็แสนแล้วใช่ไหมล่ะ
อ่า
แล้วทางเจ้าของจะขายเท่าไหร่อย่างเงี้ย ช่วงนี้มีแต่ขายอะครับ
อืมนี่จะขาย
เพราะว่าก็ตัดกันเยอะอยู่เหมือนกัน
โอ้ตัดเยอะนี่โอ้นี่ก็เริ่มตัดแล้วนี่อยู่ทางเข้ามานี่
อ่าทางที่พี่ผ่านมาใช่ไหม
อ่าครับเริ่มตัดแล้วก็จะมีมันมีเจ้าหนึ่งโทรมาหาผมว่าอยู่โคราชนี่แหละจะไปซื้อตู้กับผมมาตัดเสร็จเลยขายอ่ะ อุ้ยมันซื้อได้เหรอวะ <laughs> มา
ตะอ้วนตะอ้วน
เหรอ
ตะอ้วนมี
เออ
แต่ก็ต้องคุยราคากันก่อน
เออผมว่าโอ้มันมาหาผมแล้วมันซื้อได้ไหมล่ะป๋าว่าซื้อไปตัดวะเนาะ
ช่วงนี้
เหล็กเนี่ย
ถ้าไม่มีค่าใช้จ่ายลากจูงมันก็พอได้ไง
ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าข้ามจังหวัดอย่างนั้นค่าใช้จ่ายลากจูงก็จะคงจะหมดหลายบาท
ผม ครับ เยอะ รถอันนี้มาทำเบาะทำภายในไหม
นี่มาจากร้อยเอ็ดครับ
ทำภายในหมดใช่ไหมครับ
ทำภายในครับผม ไม่มีงานก็เลย พอมีงบก็เลยเอามาปรับปรุงรอเพื่อที่จะหมดโควิด
ใช่ฮะ
เผื่อมีหวังครับผม ก็เลยเอามารื้อทำข้างในหุ้มเบาะ
นี่ก็มา หมดเยอะอยู่เลยเนาะคันละ
ตัวนี้ประมาณ3
อันนี้แหละครับ
ข้างใน
300,000เนี่ยภาย
ครับภายในเบาะเบอร์อะไรด้วยครับ
ในเฉยๆ อ๋อ
ตีตรงตีซาวเครื่องเสียงใหม่
อันนี้ล่ะ
ตัวนี้รถอุบัติเหตุชนท้ายมา รถยุทธยา
อ๋อ
รถเขาวิ่ง
เนี่ยอยุธยาทรงนี้เขาเล่นเยอะ
อันนี้เขาวิ่งโรงงานอยู่แล้ว
อืม
พอดีชนท้ายมาอุบัติเหตุ
ผลส่วน โอเคเดี๋ยวผมคุยกับเจ้าของเขาก่อนเดี๋ยวยังไง
ครับผม ครับ
อันนี้เดี๋ยวเพราะมันมีค่าติดอะไรนะ
ฮะ
ติดค่าช่างอยู่เนาะ ครับ
ตัวนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าสรุปปุ๊บให้เขาคุยกับช่างเอง
อืมไม่กลัวเอาไปจ่ายเงินเขาแล้วเขาไม่มาจ่ายหนี้แล้วรถออกไม่ได้อย่างเงี้ยมันจะนะ
อ๋อ ไม่มีปัญหาถ้าคุยกัน
เพราะว่า
ได้รู้จักกันอยู่ครับ
เพราะว่าต้องเอา
มันของผมยังไม่ได้ลงมือไม่มีอะไรหรอกแต่ครั้นี้เขาไปให้อู่หนึ่งทำ
ต้องคุยกันเลย อ๋อ อ๋อ
แล้วอู่หนึ่งก็ทำเสร็จแล้วแกไม่มาต่อเนื่องเจ้าของ
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยเอามาฝากผมกลับคืน
อ๋อ
เรื่อง
ครับผมครับผมโอเค
อันนี้มาฝากกลับคืนผมก็แค่รับฝากไว้แต่คราวนี้ถ้าจะเอามาเอาไปก็จะถามอีกทีหนึ่งว่า เขาจะมาเอารถกลับมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมที่ทำไว้ถ้าไม่มีหรือจบแล้วก็เอาไปเลย
ครับ อืม
แต่ผมดูแล้วมันไม่น่าจะมีหรอก
ครับ <laughs>
เพราะเขาก็ลงแรงมาแล้ว
เพราะว่าค่ายกเขาก็เสียแล้วเนาะ
ยังยกไปยกกลับอ่ะ
เสียไปแล้ว อ่า
ยกสองเที่ยวอ่ะ
ครับผม